阿伯起出路哎，花个这么个命，嘎巴阿片罗哎拉达这么个命。
อืม เดี๋ยวนะโอ้ สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ที่กำลังติดตามหาโซมซอง AKHA Nuea นี่คือสวนมันต้น อยู่ในป่า วันนี้เราสิมาหลบ สิมานอนอยู่ป่า เนาะ มาเอาชีวิตรอด มาขุดมันต้นนี่มันต้น นี่หลานน้อยกำลังแบก ถือไป เอ้ยสิไปต้มเนาะต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลและใส่กะทิแห้งแซ่บเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ป่าอ่าอยู่ทางนี้มันบ่ค่อยมีกะทิขายเนาะมีแต่มันต้นก็มีแต่น้ำตาลเขาต้องเอาน้ำตาลใส่แล้วก็ต้มกินเนาะเดี๋ยวสิติดตามกันไปย่อๆพี่น้องอยู่สิพบในเวลาเรากินเนาะโอเคไปเลยนี่ไงเรามาแต่วันที่สามคืนแล้วเนาะเราสินอนอยู่ป่านี่นี่โอ้ลำบากลำบากลำบากเด้เกิดมาเราเกิดมาเลือกบ่ได้เนาะเลือกเกิดบ่ได้จำเป็นต้องทนทดไปนี่อาชีพเราเนาะแต่ละมื้อมีแต่ปลูกมันต้นปลูกข้าวปลูกสาลีนี่เอารถจักรรถจักรจอดไว้บนนี้เนาะบ่มีอันบ่ห่มเพราะว่าโซนนี้มันค่อนข้างมันอันน่ะฝนอันน่ะแดดมันแห้งหลายร้อนหลายแล้วเราสิจอดบนนี้เนาะแล้วก็ย่างลงไปย่างลงไปย่างลงไปนี่พี่น้องนี่บอนอยู่เฮาเนาะอืมอืมนั่นนั่นเป็นสถานที่ที่พวกเราจะนอนอยู่เนาะฟ้าครึมๆไว้มื้อนี้อืมนี่บ่ที่เราสิปลูกข้าวมีต้นไม้หน่อยอาบน้ำบ้านๆอืมว้าวก้อนเมฆก้อนเมฆเดือนเดือนพี่น้องเดือนนั่นส้มอ่ะ
Alo,
กินข้าวกินข้าวหอจะไม่ได้เลยใช่ปะใช่ปะปลาอยู่ให้อยู่หน้า
你那个，啊，个我上来感觉
이제 이제 시작 이야.
可以。
啊，我把这听了，那是。
อ่าอย่าง
ยมพะแล้วยมพะแล้ว น่าสุด
哎呀啊！
สบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เราสิไป อ่าไปหาหนอนแลนเนาะเพราะเรามาแต่ไกลพี่น้อง ไปหาหนอนแลนเพราะว่าเราเป็นคนหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วเนาะ เราเป็นคนผู้ดอยอาคาผู้ดอยเนาะอยู่ภูสูงพี่น้อง พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียวเนาะบ่ได้เอาเงินไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ ไม่ได้เราไปอยากกินหยังอยากกินผักบ่เราก็ไปเก็บผักตามธรรมชาติเนาะ อยากกินหน่อบ่ในส่วนที่ฤดูมันสิออก เนาะ เราก็สิไปหาตามมัน และเราก็สิไปเก็บกินอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้พี่น้อง และมื้อนี้เรามาประมาณอ่า เจ็ดคนเนาะเจ็ดคน เราสิไปหาหน่อแลนเนาะพี่น้องเราสิไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ มันสิได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่า จักสิออกหรือบ่ออกยังบ่ฮู้เทื่อเนาะหรือว่ามีคนเอาหมดแล้วบ่ก็ยังบ่ฮู้ เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วหรือว่าไผที่ยัง เอ่อกำลังสิเบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมกด ติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดเนาะ อ่าวิดีโอคลิปใหม่ๆของอ่าข้าพเจ้า เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนอาคาอยู่บนดอยว่าใช้ชีวิตแบบใดเนาะหาเช้ากินค่ำแบบใดเนาะอย่าพลาดเลย สิบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปเนาะสบายดี สบายดีทุกคนเนาะเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีอาหารเนาะอันนี้คืออ่าสิ้นไก่ที่ผลิตมาแต่ประเทศจีนเนาะ และเรามีข้าว เนาะ ห่อเข้าไปไปกินอยู่ป่าเนาะเดี๋ยวนี้เราหาหน่อกลับมาได้แล้วได้ระยะหนึ่งแล้วได้แบบพอกินแล้วพี่น้องนี่ นี่คือหน่อที่เราหาได้มื้อนี้เนาะ โอ้โหหน่อแลนหน่อแลน หน่อแลนพี่น้องหน่อแลนนี่คืออาหารธรรมชาติเนาะ สดๆบ่มีสารเคมีมีแต่หาเอาตามธรรมชาติเนาะ พวกเราแบ่งกันไปและหาได้มาส่ำนี้ ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนาะพี่น้องที่สิเข้าไป เอาเนาะ ได้ส่ำนี้แล้วได้พอกินแล้ว หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราสิไปต่อ สิไปต่ออีกเนาะ โอเคติดตามกันไปยาวๆพี่น้องนี่คือวิถีชีวิตของอาคาเนาะ ตามแต่ละขั้นตอนเนาะว่าแต่ละมื้อหั้นนะ แต่ละมื้อเราไปเฮ็ดเวียกเนาะ หลังจากที่เราเฮ็ดเวียกมาแล้วถ้าบ่มีอันกินเนาะ เราต้องออกไปหา อ่าซอกหากินตามธรรมชาติจักมื้อหนึ่งเนาะเพื่อ อ่าหาไว้ กินในเวลาเฮ็ดเวียกหั้นนะ เพราะว่าเราบ่ได้พึ่งตลาดเนาะเพราะว่า เราพึ่งธรรมชาติอย่างเดียว ฉะนั้นเราต้องหาไว้เผื่ออีกสองสามมื้อเนาะ ประมาณสี่ห้ามื้อเผื่อไว้ส่ำนี้แล้วค่อยหลังจากหมดแล้วเราก็ไปหาใหม่อีกเนาะโอเคติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง นี่สบายด
啊，这从那来了，我家住。
ีหน่อของเราสุกแล้วมื้อนี้
我有回去出个厂啊，头来，
ห่อข้าวบักหลายเพราะว่ามีคนหลายเด้พี่น้อง
那带出来，是第
哦，这个
ฉะนั้นเราต้อง
三
我
กินให้มันแซ่บๆเนาะพี่น้องอาหารบ้านๆบ้านนอก
啊五七个，
就那这个喏，
บ้านนาแบบนี้ต้อง
一个，
对不？
พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียว มีแต่แบบนี้อาหาร
我明年的。
ถึงแม้เราบ่ได้กินอันน่ะซี้นบ่ได้กินแม่นหยังก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วมีความสุขพี่น้อง
你吃了咋了？别别，โอ้ย 怎么怎么？
นี่นี่คือหน่อของเราจ้ำกับแจ่วเนาะแจ่วที่เราตำเอง
我从过来。
ว้าว
哦，
โอ้โหโอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
嗯，
ไผเนาะที่อยากกินหรือว่าอยากเข้าป่าอยาก
可以啊。
อ่ารับชมธรรมชาติก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง AKHA Nuea เด้อพี่น้อง
嗯，我养个猪，我买牛。
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะสบายดี